สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลม Official พ้อกันคือเก่ายามบ่ายๆแลงๆมื้อนี้แม่หนุ่ยสิพามาเบิ่งว่าลูกๆพากันเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นพากันเฮ็ดหยังกันมื้อนี้ อ้าวสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีคร
สวัสดีค่
จ้า สวั
ับ
ๆค่ะ
สดีจ้า
น้องหยังเนี่ย
น้องทึนทึก
ค่ะอันล่ะคะ
น้องโน้ตค่
นี่ค่ะ
น้องต้าครับ
ะ
ค่ะพากันเฮ็ดหยังล่ะลูก
เฮ็ดกล้วยฉาบ
ปอกกล้วยเฮ็ดกล้วยฉาบ
อ๋อเฮ็ดกล้วยฉาบ
รับเหมาแม่ปุ๊กลุกจ้า
รับเหมาเพิ่นให้จังใดล่ะลูก
อันยังบ่คุยกันจ้า
อ้าวรับงานจังใดค่อยบ่คุยราคาก่อน
ก็จะเป็นหมูแรงพุ่นละจ้า เป็นต้มมาม่าแน่สุกี้แน่
เอาแม่นดาราช่องน้องรถเมล์บ่เนี่ย
ว้ายบ่ละจ้าก็
ว้าวบ่จังใด
ธรรมดานี่ล่ะ
แม่คือเห็นไปอิหยังไปแย่ไข่มดแดงไปงมหอยไปสอนซิ่วอยู่ มื้อนี้บ่ได้ออกบ่ลูก
บ่แม่นดาราหรอกจ้าบ่จ้ามื้อนี้งดจ้ามื้อนี้งด
หากินเก่งเก่งพี่น้องหมานพร้อม
หาอันหนึงได้อันหนึงแต่เมื่อวานนี่ตุยบักคัก
ฮะ
หาไข่มดแดงก็บ่ได้หยัง
ได้กินเล็กแกงได้
ได้ผักขี้เหล็ก
แกงบ่แบบ ได้กะทิเออมีบ่แม่นเน่าหรอบุล่ะ
อันใด
ผักขี้เหล็ก
เขากิเลส
อ๋อ
ไปหามดแดงได้ผักขี้เหล็กจ้าเมื่อวาน
บ่ได้ บ่ได้ต้มบ่
ยังไม่ทันต้มเลย
บ่ค่ะท่านได้เฮ็ดหยังเลยค่ะอุ๊ยคุณแม่มาหาเรา มีเพิ่นมานำเอา
นี่
แม่
เพื่อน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  คู่อลิแม่หนุ่ยมาแล้วค่ะพี่น้อง
เพิ่นมานำเอา จัง
คู่อลิพี่น้องมาแล้วเพิ่นบีบแกใส่กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เพิ่นมานำเอาเหรอ จ้าแม่
คุณพี่น้อง
เสร็จแล้วค่ะ
อุ๊ย
คู่อลิแม่หนุ่ยค่ะ มีปัญหาหยังหญิงมาเปิดแก๊สใส่หน้าบ้านนี่คะ
ต้นให้มารับ
ฮะ
อุ๊ยเขาเจ้ามาหาโตแล้ว
ยังไม่ว่างค่ะ
เฮ็ดอีหยัง
ปอกกล้วยเข้าปาก
อ๋อยัดใส่ปากให้นุ้ยหน่อยกล้วยดิบๆน่ะ
ฉันชอบแต่กล้วยสุกเพราะว่ามันลื่นดีกล้วยดิบมันฝืด เพิ่น คู่ปอค่ะเพิ่นมานำลูกน้องเพิ่น อันนี้ก็จักรถไผมาจอดไว้หน้าบ้านแม่หน่วยแต่มื้อเช้านี่สบอ
เสร็จแล้ว
ไปแล้วบัดนี้
แม่เขาก็หนีป่า
อ้าว
แล้ว
เขาก็หนีป่าเบิด
ไปแล้วบัดนี้ อ้าวไปลูกไปมีงานมีการก็ไปทำจ้ะ
บ่เป็นมีงานมีการดอก เขาเอิญ
คุณปอสวัสดีค่ะ
72 ชั่วโมงหนู
อ้าว ฉันหวัดดีเธอ
สวัสดีค่ะ
เธอมาหยังคะ
มาหับลูกสาว ตุลาอย่างพาเขามาปอกกล้วย
อันฉันว่าขอเวลาจากฉันจัก12 นาทีเธอก็ฉันหัวแต่ได้2 นาทีเธอบัดโผล่มาก่อนนี่ฉันสิไปเติมไสล่ะคะ
อีก10 นาที เอาไว้มื้ออื่น
เอา เสียฉันสต็อปไว้นี่บ่
มื้ออื่นจะไปไสบ่
บ่ค่ะ
สิพาไปงมหอย
งมใส่ ฮะ
กำแพงนี่ล่ะ
ย่างไปคือขี่รถ
สิมาหาบดอกหนู
โอเคโอเคน้ำลึกบ่
ห้ามไปไสช่วงเว้นประมาณบ่ายโมงกว่า
น้ำลึกบ่
กะลึกนะพวกหีนี่
เซนเตอร์
ตั้งลึกอยู่
โอเคโอเค
ไปบ่ หอยกาบเด้กับหอยจูบ
ไปทางไหน
ศาลาหกเหลี่ยมบ้านแพง
อ๋อเนี่ย โอเคโอเคโอเค
ถ้าเจ้าบ่ไปข้อยสิสาปเจ้าพ่อแม่พี่น้องเป็นพยานเด้อค่ะข้อยสิบอกเลย
เอาเธอมาแต่ทางไหนเธอเห็นพ่อเธออยู่ทางพุ่นบ่
บ่เห็นข้อยบ่ได้มาทางนั้นข้อยมานี่ลัดมานี่
เราไปไสบุฉันบ่มีคลิปลงมื้อนี้เพราะว่าฉันท่ารถนำเลาเลาบ่เอารถมาจักเที่ย
บ่ พ่อแม่พี่น้องเป็นพยานเด้อค่ะมื้ออื่นถ้าแม่ยีนุ่ยบ่ไปตามคำสั่งข้อยสิมาลากเลาฮอดเรือนข้อยสิอัดคลิปตบเลาพร้อม
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะปอใสเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณ
จ้า
เราว่าให้พี่น้องเป็นพยาน
เถือกมาถอดเถือก
ว่า มื้ออื่น ถ้าแม่หนุ่ย บ่ไปแล้วสิลากแม่หนุ่ยออกมาตบเลยว่าเนี่ยแม่จักรถไผจอดอยู่เบิดมื้อแล้วนะ
บ่รู้ต้นคือว่าให้มาหาพี่โน
โดดไฟโดดยังไง
สวีดัสค่ะแม่อสม.
อย่ามาถ่ายอย่ามาถ่ายบ่ลงทุนหยังเลย
เอาจังได๋เขาว่าบ่ลงทุน
เขามีซ่องเขาเขาก็สิถ่ายลงซ่องเขาตัวเนาะ
เฮียนไผ
เงี้ยไผกะซาม
เจ้าสิถ่ายลงท้องเจ้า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 คือบ่ไปถ่ายอยู่บ้านเจ้า
ฉัน บ่ กษัตริย์เอาเงินมาซื้อกล้วย
ว้าว
ปาโถ
เฮียนก็เฮียนฉันกระทะฉันเฟื่อนฉันเตาฉันจังใดค่อยว่า
อย่าบุ่นไหวอย่าบุ่นไหว
ให้ฉันถ่ายแหน่ฉันบ่มีแนวถ่าย
หัวไปใส่
ผัวฉันไปตกเบ็ดแต่มื้อเช้าฉันเลยไปไสบ่ได้รถก็บ่มีค่ำปานนี้ยังบ่กลับบ้านอยู่
เอาแม่โนดเอาลงซอยแม่โนด
เนี่ย
มันติดกันไหม
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ็ดกินหรือเฮ็ดขายคะเนี่ย
ขายค่ะ
แม่หนุ่ยซิมก่อนเด้อ นางสาม
ฮัลโหล
เอาฮัลโหลมื้อนี้คือมาแปลกฮัลโหลเพิ่นว่า ฮัลโหลเป็นเท่าใดล่ะ ฮัลโหลบ่แม่นเด้ 5 โลนี่120แม่นบ่
กระทะ
จังได๋เขามาเว้าว่าจังซี่
มันจะซ่อนเลยเหรอ
เอานี่ออกเนี่ยมันเที่ยง
สามทำไมไม่เอาไอ้นี่ล่ะอันนี้แม่ไว้อ่อยนะเธอต้องเอาด้นกลมๆใส่ เออเอาด้นกลมๆใส่อันนี้ไว้อ่อยลูก รู้แล้วก็ปฏิบัติตามด้วย เอาโน้ตคือว่าสิไปใส่
อันเขาว่าฮับหนูไปน้ำแหม่ เขาให้หนูอยู่นี่
อันนี้เขาบ่ใส่ก็ได้ค่ะถุงมือค่ะเพราะว่ามัน
บ่อนามัยเด้นี่
อนามัยสุขะทักษะอนามัย
เออ เราทำของกินเราต้องเอาความสะอาดมาก่อนสิลูก
เขาเลยสิทั่วลงข่อยแล้วจะมาเว้าอีหยังก็บอกกันแล้วก็แล้วตัว จะเว้าเงาปานนั้นเดี๋ยวเขาก็สิว่าไปอีกเด้
ฉันอยากดังเนาะจัดให้เนาะ นุ้ยอยากดังจัดให้ บ่แม่นดอกอันนี้เฮาเฮ็ดกินเอง อันใดเฮาเฮ็ดขายเฮาค่อยใส่ถุงมือ
ขายคักๆนั่น
เนี่ย
เอา
มาแล้วมาแล้ว
พูดไปถ่ายผัวเจ้าของ
มาแล้วดาราข่อย
เขาเป็นแบบว่าคลิปแบบธรรมดาธรรมดาเนาะ
บ้านๆเนาะเฮาบ่ได้สปรุงแต่งแหม
แม่นอัน ใช่อันที่พูดไปมาก็คือเราไม่เราก็พูดหยอกกันเล่นซื่อ
เออ
พอก่อนพอก่อน
เฮาบ่ได้ปรุงแต่งเฮาคือบ้านๆคลิปบ้านๆ เราทำแบบนี้เราก็บอกว่าแบบนี้เราไม่ได้แอปนะคะ นี่นางสามกำลังทอด
แอบดูค่ะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ่น พ่อจะมาที่อยู่จังไหนเขาขึ้นมาแต่โดนแล้ว
โอ้ยไปหาลองทงลองเพลงไปหายามเงียบยามเงือบ
เจ้าได้หยังบ่บัดนี้
เดี๋ยวพบน้อยตัวนึง
เนี่ย พี่น้องเอ้ยไปแต่8 โมงเช้า9 นาฬิกานี่ได้ล้านเขียดโอ้เหลียล้านกบมานี่ เนี่ย นี่ล่ะ แม่นุ่ยบ่ได้คลิปได้หยังย้อนนี่ล่ะ บ่มีรถมีเลียไปนี่ ไปตั้งแต่มื้อเช้านี่ ได้กบน้อยมาตัวหนึ่ง กำลังว่าสิไปนำอยู่แหม เขามาแต่โดนแล้วบ่เห็นกำลังว่าสิชวนนางสามไปนำอยู่ บ่หิวข้าวหิวน้ำติ ฮะ
บ่
ปากกินหยังคือติดแข็ง บัวลอยไข่หวานในตู้เย็นนะ ซื้อบัวลอยไข่หวานไว้ให้กินนะ ไปหอดใส่ ฮะ
มันบ่กินแล้วก็หนีมา ยามแยบยามเงือบ
เขาคือมาแต่โดนแล้วจะไปอยู่จังใด
คนนี้จากเขาเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปจังได๋ไปบ่ย่านเฮาเป็นห่วงเป็นใย ไปกินข้าวใส่ล่ะ
กินอากาศแล้ว
บัวลอยไข่หวานในตู้เย็นน่ะไปหากิน อาบน้ำแล้วค่อยมากินก็ได้ เราหัวแต่กลับมาพี่น้อง ทางผุ่นเพิ่นก็พากันยากบัวอิหยังเกาะ อิหยังเกาะกล้วยฉาบเพิ่น เต็มอายะหน้าบ้านอย่าด่ามาเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังก็หกธรรมดาล่ะพี่น้องอย่าด่ามาเด้อเฮ็ดแล้วเฮาค่อยเก็บ เราได้ กบน้อยมาตัวหนึ่ง การ์ตูนกบนี่เขาว่ายังไงก่อ ฮะ
มาสิเด็กใส่ร่างไว้
ปน
มองหลังเก่านั่นล่ะหลังเดียวนั่นล่ะ
ฮะ ติดอันเก่าอีกอะ เป็น10อันใดอันเดียวเนี่ย
มันต้องพ่นสีดำ
อะไร
ต้องเศร้าคนเอา
มันต้องพ่นสีดำ
ใส่อะไร
ใส่แง่กบไปเข่า
อ๋อ เอาทำไมมันไม่เหลือง
เว้ยมันเย็นกันน้ำเนาะ
ตีไก่ได้ซิมแล้วพี่น้อง
กล้วยสุกกล้วยกึ่งสุกกึ่งดิบมัน
มันกล้วยเฮิมเขาเรียกกล้วยเฮิมกล้วยมันแก่จัด
มันบ่เฮิมนี่ล่ะ
มันแล้วหรอบ่นั่น
เอาออกกันนะ
มันติดกระทะแล้วเนี่ย
ซื้อถุงต่อแม่บ่แม่มีถุงสวยๆเด้ ถุงรูปหัวใจอย่างดี
โอ้ ยก็เอาไม้เขาใส่รถเปียงเดิน
ฮะ
ก็เอาไม้เขาใส่รถเปียง
เอา
แม่นไปขายมาได้มากก็บ่ไปเนาะอื่นก็มาซื้อ พี่เขียเกียปลาร้าคือเก่าตัว
คือเว้าง่ายนะนั่งสามไก่จิกอีหยังถ้วยหยังเจ้าพุ่น
กินรส ยาระบาย
เอาเฮ็ด
เออมันแม่
กล้วยฉาบนะคะกล้วยฉาบ กล้วยฉาบ ซิมก่อนเด้อ กรอบบ่ ปุ๊กลุกไม่ได้ใส่เกลือเหรอ
ยัง ไม่ได้ทุบอะไรหรอก
แซ่บอยู่เด้อล่ะ
ไม่ยังอะไรนี่
เสียบอีหยัง
สวยยังสาม
เดี๋ยว ไปล้าง
อะไรนะ เอาปลายมันพลิกพลิกพลิกเนี่ยเคี่ยวออกจากกันนะมันติดกันกัน
รถเก๋งผู้ใด
ไม่รู้ประกาศหาเจ้าของอยู่
รถเก๋งคุณครู
เป็นแล้วพี่น้องพี่น้อง ซิมเบิ่งน่ะ
เฮ็ดหยัง
กล้วยสาบ
นี่บ่
แม่น
ไม่บายดีแล้วดอกเว้ยบายของผู้อื่น
เอาคือดม คือดม
สาบอีหลี สาบอีหลี
กล้วยฉาบว่ามันคือกล้วยสาบ
<laughs> คือไปดมมัน มันบ่แม่นแนวดม
กระดมอยู่เพิ่นว่ากล้วยฉาบเพิ่นว่ามันกล้วยฉาบกล้วยฉาบมันกล้วยสาบ
บ่เข้าใจความหมาย
กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบ
บ่แม่นกล้วยสาบ
ว่าคนสาบ
ยายหนุ่ยว่าสิต้มปลาได้พอ
ฮะ
ยายหนุ่ยว่าสิต้มปลาเลย
ทำไปยัง
เอ้าเจ้าไป
เอาคือว่าไปตกเบ็ด
ไปตกเบ็ดยายหนุ่ยแล้วอยากต้มปลากันเลย อยากต้มปลาคอแซ่บ
พ่อวันเย็นนี้มีแมวล่าเด้ เอาสิไปใส่อีกละโนด
ไปอยู่บ่
ไปไหม
ไปหาแม่ปลอดใสจ้า ขนาดว่าให้เลยปูยังแซ่บ
แซ่บแล้วเนาะ แม่อสมเราเก่งหวะ ฝีมืออีหลีล่ะคนยัง
แต่ว่ากล้วยจะหักกล้วยจะกระแซ่บ
ลาเอาถุงมาใส่เอาไปกินน้ำทางแล้วลูกไป
ทั้งสวยทั้งใจดีทั้งอันนี้แม่
กินล่ะกินล่ะ
ไข่ลำโพงมันเห็นได้เรื่องแบบบ่
นั่งสามหมูหมักบ่ทันแล้วอยู่
หมูมาตั้งแต่ปิ้ง 3 ทุ่มตั้งแต่ทุ่ม
ต้องมีเครื่องใสจืดๆเนาะใส่ลงหม้อลงหม้อลงหม้อเนาะ
ไว้
อันนี้เฮาปาดไว้แล้วมันติดกันเนาะจนพี่ออก
ฉันเห็นยังสิได้ปลุกเขาขูดขูดจังซี่แม่
นั่นล่ะมันบ่มี
สิมึงตอง อ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ที่สุดก็
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
พอกัน
คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่
เอาเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
โว้ย
ผมไม่ได้กันไปยัง
เอากล้วย
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สำบายดีค่ะ